ก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Sunshine Bear ใน part ที่ ห้า ครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้รวบรวมไดอารี่ทั้ง สิบ แผ่นของไอแซคครบแล้วครับ ตอนนี้ไอแซคก็น่าจะไปนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลแล้ว แล้วก็แอปเปิลร่วงใส่หัวครับ แล้วก็คิดค้นกฎแรงดึงดูดขึ้นมาได้ <laughs> ไอ้มุกนี้ <laughs> ช่องคอมเมนต์ก็ชอบเล่นกันเหลือเกิน เป็นไงพอใจแล้วใช่ไหมที่เล่นมุกนี้ ผมว่ามันมีประตูที่เปิดหลังจากที่เราเจอไดอารี่ครบ สิบ แผ่นครับ น่าจะเป็นประตูโรงไฟฟ้านะผมเดา เพราะว่ามันเป็นที่เดียวที่ที่ผมนึกออกว่ามันปิดอยู่อะแบบไม่มีกุญแจเข้า เพราะฉะนั้นตอนนี้มันอาจจะเปิดแล้วก็ได้ เราลองมาดูกันครับ เฮ้ยนี่ไงเปิดจริงด้วย โอ้โอเฮ้ยมันไม่ใช่โรงไฟฟ้าแล้วผมว่ามันเป็นกระท่อมหลังใหญ่ทางนี้ไปไหนได้ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เราเปลี่ยนแบตไว้รอเลยครับ น่าจะหมดข้างในแน่ๆ โอ้ เฮ้ย อะไรอ่ะ มันเป็น นี่เป็นบ้านของอันนั้นนี่นะ บ้านของไอแซคอ่ะ งั้นตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ที่ฆ่าตัวตายป่ะ โอ้ นี่ไง ฉันเจอจดหมายลาตายของคุณเจคอบแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ ดูท่าทางมืดมากเลยนะ แล้วก็หนาวเย็นมากเลยข้างล่างนั่น บางทีน่าจะหาไอเทมนั่นต่อ เดี๋ยวเราเจอแล้วไม่ใช่เหรอกระดาษโน้ตเนี่ย อันนี้เราครบแล้วป่ะ เอาไปไหนต่อ ขึ้นบนหน่อยไหม ชั้นบนนี่ไม่เคยขึ้นมาก่อน ไม่เคยเห็นมาก่อนสิ เตียงเหรอ save ได้ไหม save ได้ ดีมาก ไฟแรกแล้วกัน ทับไปเลย โอเคครับ ตอนนี้เราได้กระดาษโน้ตมาแล้ว แล้วไงต่อ <laughs> ติดต่อชาแมนสิ มีอะไรให้ช่วยหรือเจ้าหนู มาสิแกต้องการไอเทมอะไรอีก ไม่มีแล้ว ครบแล้ว เอาว่า ไดอารี่ทั้งสิบแผ่นครบแบบนี้ เสร็จเรา อย่างนี้ก็ง่ายดายครับ กลับ มันจะง่ายอย่างนี้เลยเหรอ ว่าไม่ง่ายง่ายอย่างนี้นะ ดักหน้าแน่เลย เดินติดตกใจหมด เอาไม่มีอะไรฮะ กลับไปหาชาแมนกันเถอะครับ ตอนนี้ ทุกอย่างราบรื่นไปหมด รู้สึกว่าตรงนี้จะมีหลุมมุดไปได้อย่างรวดเร็วครับ เราจะสามารถไปหาชาแมนได้ ใช่ป่าวะ แป๊บนึง ขอดูแผนที่ก่อน หลุมอยู่ไหนวะ หลุมอยู่ซ้าย เอามาผิดทาง งั้นมันก็จบง่ายๆเลยถ้าชาแมนช่วยเราได้จริงหรือว่าชาแมนจะล้อหลอกเรา <laughs> หลอกล่อ หลอกลวง ไม่รู้ครับเราต้องเชื่อใจชาแมนเท่านั้นเพราะว่าเนื้อเรื่องสั่งให้เชื่อ <laughs> เราไม่มีสิทธิ์ต่อต้านไร้การต่อต้านเอาออกขวาถึงบึงเลยฮะ มันดู เฮ้ยอันนี้วงอะไรตอนแรกมันไม่มีไม่ใช่เหรอ ตอนแรกไม่มีวงตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ช่างมันแล้วกันครับโอ้โห ทึมทึมที่บึงนี่ก็ยัง น่ากลัวเหมือนเดิมครับมีเสียงกบร้อง เขียดร้อง แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครมาหยุดเราได้แล้วครับ เราเปลี่ยนไฟฉายเปลี่ยนแบตเลยเหลือตั้งสิบก้อนจะกลัวอะไร ใช้ใช้ไป ฟาร์มไว้ไม่ได้ใช้ก็เท่านั้น ถ้าผมจำทางไม่ผิดน่าจะทางนี้นะครับไปหาชาแมน ซันชัยแบร์คงไม่ดักหรอมั้งมันไม่เคยมาดักตรงนี้เลย เรียบร้อยโอ้โห ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีสามนาทีจบเกมจีจี เอาครับ ยินดีต้อนรับเจ้าหนู ดูซิว่านายเจออะไรที่น่าสนใจมาบ้าง เอากระดาษโน้ตฆ่าตัวตายนั่นมาให้ฉัน แล้วเขาจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขารักลูกชายของเขาจริง ตอนนี้สิ่งของศักดิ์สิทธิ์ที่มีความทรงจำสถิตอยู่ได้มารวมกันครบแล้วเราต้องรีบเอาทุกอันกลับไปไว้ที่ที่มันควรอยู่จุดเริ่มต้นของมัน วางชิ้นส่วนความทรงจำทั้งหมดลงไปในเปลวไฟ เธอจะได้รับการบอกกล่าว เอาสิเอาเลย เฮ้ งง อ้าวเดินเองอีกเฮ้ยใครมานี่อะไรเนี่ยเอา ฟาดอีก มัน ฮะ ว่าละชาแมน แล้วตู้อยู่ไหนเนี่ยบ้าเอ้ยฉันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย แล้ว item ที่เราหามาตั้งนานโดนเอาไปหมดแล้วไฟฉายก็ด้วย โอ้ เหลืออยู่อย่างเดียวคือไอ้สร้อยคอแตกๆนี่ไอ้พวกนั้นตีฉันแรงมากเลยฉันยังปวดหัวอยู่เลยเนี่ย ฮะโดนขังเหรอ รออยู่นั่นก่อนเจ้าหนู ฉันจะไปหานาย เฮ้ยชาแมนเอ้า พลังของฉันอ่อนแรงลงมากตอนนี้เมื่ออยู่ข้างล่างนี่เนี่ย แต่อย่างน้อยฉันก็สามารถที่จะถอดจิตออกมาคุยกับนายได้อย่างอิสระตอนนี้ อ่าแล้วก็ปล่อยเราไปออกเป็นอิสระได้ด้วย ไปสิเจ้าหนู ลุยเลย แต่อย่างแรกเลยนายน่าจะต้องการสิ่งนี้ อ๋อ <laughs> รู้ใจจะให้ save ก็บอก ฉันคงช่วยนายได้เท่านี้แหละนะ โอ้โหชาแมนตกลงเป็นคนดีเหรอและไอ้อันนั้นคือใครอะชาวเผ่า มาตีหัวเราเฉย ไฟฉายก็ไม่มี อะไรเนี่ยกระดูก เสียงเหมือนน้ำไหลเลยฮะใครเปิดน้ำทิ้งไว้ มีรูปปั้นด้วย ดูเหมือนว่าจะกุมหินสีม่วงเอาไว้เหรอ แปลกมากเลย มันคืออะไรอะครับ ตอนนี้ให้เราทำอะไรวะ ตรงนี้มันมีรูปปั้นอะไรอยู่ รูปปั้นท่าทางแปลกๆฮะ คุมหินสีเหลืองเอาไว้ มันบล็อกทางไว้อะ เอ๊ะ อะไรวะ มีเหมือนกับหลุมศพที่น่ากลัวเลยฮะ แล้วก็มีอัญมณีแปลกๆที่หายไป puzzle เหรอ เฮ้ย นี่ไง หิน อัญมณีสีเหลือง โอ้โอใส่ได้ไหม ใส่เข้าไปครับ ป้าบ พอดีเลย โอ้ อ่า แล้วก็เปิดเป็นโลงศพ มีอัญมณีสีแดงข้างใน ท่าทางจะใช้การได้นะ หยิบมา ไอ้โลงศพที่มีโครงกระดูกอยู่ข้างในนี่น่ากลัวเป็นบ้าเลย อ๋อ โอเคครับ เราไปต่อได้แล้วทางนี้ มืดมากครับ มีประตูด้วย โอ้ ศพ แต่ไม่มีอะไร ไปต่อ เอศพอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย แต่ทางนี้มีที่ใส่ฮะ ใส่หินสีแดงเข้าไป ได้สีน้ำเงินมาต่อ เอ้า เฮ้ย ตรงไหนบ้างวะเนี่ย จะรู้ไหมเนี่ย หยิบก่อนเลยแล้วกันครับ ไปขวานะ ออกขวา มืดมากอะ ผมว่าต้องมี Sunshine Bear อยู่ในนี้แน่ๆเลยว่ะ ให้เดา ไม่น่าผิดพลาดอะไรครับ Sunshine Bear ต้องมาแน่ๆ หินสีน้ำเงิน ทำไมเรามาถูกทางอย่างนี้เนี่ย เอ้า เราได้หินสีม่วงแล้ว โอ้โอ Broken Amulet เหรอ มีคำสลักไว้ด้วย ถึงที่รักของฉันเวนดี้ เธอคือโลกทั้งใบของฉัน เป็นไปไม่ได้นะ นี่คือโลงศพของเวนดี้ เอเรแมนเหรอ ไออัญมณีพังๆนี่ก็ต่อกับสร้อยคอที่ชาแมนให้ฉันได้พอดีเลย จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าใส่มันได้ไว้ด้วยกันเนี่ย เอาแล้วครับ ทางออกเปิดแล้วเหรอ โอ้โห มันจะออกง่ายงั้นเลยเหรอ ผมไม่เชื่อว่ะ รู้สึกไม่เชื่อไงไม่รู้อ่ะ ออกได้จริงนะ ไปแล้วลาก่อย <laughs> ผ่านเฉย อุ้ย ยามหลับ ยามหลับ แม่ มีคนตายอยู่ที่กำแพงนั่นด้วย ดูจากศพเขาแล้วท่าทางเหมือนกับฆ่าตัวตายเลยนะ เอ้า มันไม่ได้หลับเหรอ ตายเหรอเนี่ย ฉันจะปล่อยเขาไว้อย่างนี้แหละ อย่ายุ่งเลย ดีกว่า อะไรเนี่ย ทางนั้นไม่ตายดิ ตรงนั้นอ่ะ เฮ้ย มีคนแปลกๆตรงนั้นสองคนน่ะ ให้เขาเห็นฉันไม่ได้นะ ทำไงดีล่ะ ใส่ชุดพวกนี้ไงเนียนได้ไหม บางทีถ้าฉันใส่ชุดนี้เนี่ยน่าจะผ่านกาดพวกนั้นเข้าไปได้นะนั่นไงโอ้โหเป็นไงไอเดียเลิศล้ำสุดยอดมากเลย ตรงนี้มีคนนอนอยู่ครับขอดูก่อน อ๋อเจ้าหมอนี่ใส่หน้ากากสีแดงน่าจะเป็นหัวหน้านะเนี่ยถ้าใส่ชุดนี้เนี่ยน่าจะเดินผ่านเข้าไปได้ชิวๆเลยล่ะแม่ เอาเป็นไปไม่ได้นะ นี่ชูมาน่าเหรอเอ้า อ๋องั้นหมายความว่าชูมาน่าเป็นคนอยู่เบื้องหลังเหรอแล้วมันพยายามที่จะ ชุบชีวิตจอมมารขึ้นมาครับก็คือ น่าจะจอมมารน่าจะอยู่ในตัวไอแซคอะไรเงี้ยผีปีศาจสักอย่างชูมาน่าน่าจะต้องการทำพิธีคืนชีพ ปีศาจขึ้นมานั่นเองคิดว่าอย่างนั้นนะ โอ้เธอคือ Snake Maiden ไม่ใช่เหรออ้าวยังทำพิธีไม่เสร็จอีกแล้วเนี่ยฮะ เงียบไว้ <laughs> หุบปากนะไอ้โง่ บางทีเธออาจจะจะไปตรวจเช็คแท่นบูชาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเพราะว่าท่านลอร์ดอาตาสยานะเป็นคนขอร้องทุกสิ่งทุกอย่างมาไงล่ะ อ่า แกน่ะหุบปากไปเลย ฉันเกลียดแกเอาทะเลาะกันเองเว้ยอ้าว อะไรไม่รู้ครับเรามาแบบเนียนๆนี่มันบ้าเลยเนี่ย งงมากเลย เฮ้ย หันหน้าเองได้ด้วยรูปปั้นอ้าว หมายความว่าไง มีสีแล้วก็มีรูปปั้น puzzle อีกแล้วเหรอ แล้วทำไมรูปปั้นทั้งหมดหันมามองที่ฉันล่ะ แล้วฉันจะออกจากที่นี่ได้ยังไงล่ะเนี่ย ได้ไหมเนี่ย ถ้าเราเดินสีน้ำเงิน ผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับรูปปั้นครับผมจะเดินไปทางที่รูปปั้นมีสีเดียวกันนะ หมายถึงว่าตรงนี้มีสีเขียวผมก็เดินได้อะไรอย่างงี้ป่ะ แต่ว่า <laughs> แล้วต่อจากนี้อ่ะ เอาได้เฉยเว้ย แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้ กดที่รูปปั้นอ๋อ puzzle อย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้วครับแม่ ไม่มีอะไรยากเกินใจเราแบบนี้ งั้นก็ต้องไปหันสีม่วงใหม่อะดิ อ่าอ้าวไม่ได้ฮะ นี่เหรอ สุดยอดครับแม่ เรานี่อัจฉริยะอีกแล้ว สิบปีจะมีคนหนึ่งเลยผมว่าแบบนี้หันสีแดงมา นั่นแหละเรียบร้อย แค่นี้ก็ผ่านจะอ้าวไม่ผ่าน เอ๊ะ พลาดพลาดพลาดผมขอโทษ แม่ ไม่ได้เหรอ หรือว่าไม่ได้จริงๆ ได้นี่ไงเอาแต่ไม่ได้ แต่ไปฝั่งนี้ไม่ได้เฉยอะไรวะเฮ้ยแต่ได้นี่หว่าหันสีน้ำเงินมา อ๋อน่า ได้แล้วปะ สุดยอดโอ้โหกว่าจะผ่าน งงตึบ ไปครับ ท่านบูชาเหรอ โอ้ นี่ไงไฟฉายฉัน ขอบใจมากนะที่เอามาคืนแหม่สุดยอดไปเลย นี่สินะแท่นบูชากับไอเทมศักดิ์สิทธิ์ เอาล่ะขอคืนแล้วนะ ฮะ เกิดอะไรขึ้น อ้าว เปิดทางอีกเหรอ ยังจะมีทางอีกเหรอ ทำไมมีแต่เรื่องแปลกๆที่นี่วะเนี่ย ต้องรีบออกจากที่นี่แล้ว และกลับไปที่บ้านคุณเจคอบ โอ้โอ โผล่ไหนเนี่ย โอ้ ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ฉันออกจากที่นี่ได้สักทีนะ เอาล่ะ กลับไปที่บ้านคุณเจคอบแล้วก็จบเรื่องนี้ ฉันว่าจะไม่ต้องใส่เสื้อคลุมโง่นี่อีกแล้วล่ะ เสื้อคลุมโง่ๆ เฮ้ยใส่ไว้ก็ดีนะมันเนียน แต่ว่าใต้รูปปั้นมีทางเดินอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย เอาเถอะไว้แค่คิดเรื่องนั้นทีหลัง ยังไงเรื่องแปลกๆมันก็มีเยอะเกินไปแล้วอ่ะ ปิดเองด้วยเย็ดแค่สุดยอด แล้วมาบ้านเจคอบไปเองด้วยขอบใจว่ะ แม่ ช่างเป็นเกมที่ดีจริงๆ อ่ะแล้วไฟฉายอ่ะ ได้คืนแล้วไม่ใช่เหรอ ต้องใส่แบตใหม่เองด้วย จะดีเหรอ ผมว่าไป หาที่ save ก่อนดีไหมเนี่ย หรือว่ายังไง ไม่อะผม มันจะให้ผม save ไหมเนี่ย ไม่ใช่ตายตรงนี้นี่เริ่มใหม่ไกลนะเฮ้ย เราไปหาจุด save ก่อนดีกว่าครับ <laughs> ยังไม่เข้าได้ไหม หาจุด save หาจุด save ว่าน่าจะโอเคกว่า จุด save ที่ใกล้ที่สุดน่าจะ ด้านบนนะครับ มีไหม บ้านยาวๆนี่มีจุด save ไหม ไม่มี โอ้ ไม่มีเหรอบ้านนี้ ไม่มีจุด save แน่เลย ตุ๊กตาไม่มีจริงๆอะครับ โห โคตรเซ็ง ขวานี่แล้วกันอะ ต้องมีสักหลังแหละที่มันมี save ได้อะครับ ขอแค่หลังเดียวเท่านั้น ไม่มีทางที่จะกลับไปข้างในนั้นอีก เอ้า เรื่องมากอีกเอง คือตูจะ save ให้ save ไหม ทำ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 โอ้โห โอ้โห เข้ามาถูกหลังโคตรโคตร โอเค หมีมันก็ตามกระทืบเราอยู่แล้วเรายังหาจุด save ไม่ได้อีก ชีวิต ช่างสะดวกสบายไหม โอเคครับ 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 ไม่มี อะไรวะ ใครมันสร้างเกมนี้เนี่ย ไอ้ใกล้ใกล้จุดจบนี่ไม่จงใจสร้างไม่ให้มีจุด save เลย โคตร troll เลยเซ็ง เซ็งโคตรๆเอามุดแม่งเลย ไม่รู้จะไปไหนมุดเอาครับ มุดไปที่ที่ save ได้สักที่เหอะ นี่ไง dining hall อ่า ตรงไหน save ได้ครับ ตรงนี้ save ได้ไหม ไม่ได้อีก ใช่ไหม บ้านไอ้นี่มันไม่ให้ save นั่นไง นั่นไงตูว่าแล้ว จุด save ไม่มี The fuck จุด save ไม่มีก็คือคืออะไร คือต้องการอะไรจากสังคมพี่ นี่ไง บ้านล่างนี่ save ได้สักที It's me Sunshine Bear ไม่มา อ๋อ โทษ จะว่าไป part นี้ยังไม่เจอหมีเลยนะครับ ทั้งๆที่เป็น part ที่น่าจะตื่นเต้นขับเคี่ยวกับมันอย่างสนุกสนาน แต่ว่า พี่หมีไม่มาเลยงงเหมือนกันนะ อ้าว เรา save ทับไปแล้ว เรียบร้อย ปะ กลับไปลุย ลุยได้แล้วครับ เราไปบ้าน เขาบอกว่าให้เอา item อันนี้เนี่ย ไปผังฝังหรือว่าทำลายสักอย่างหนึ่งที่บ้านของคุณเจคอบกับ item ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบอัน แล้วจะเกิดเป็นเทพเจ้ามังกรขึ้นมาให้เราขอพรไหมนั่นพล็อตเรื่องอย่างกับดราก้อนบอลไม่ใช่ น่าจะลบล้างคำสาปหมีได้ครับ จากที่คุณชาแมนให้มา แล้วชาแมนบอกให้ไปใส่กองไฟ และกองไฟที่บ้านชาแมนมันใส่ไม่ได้หรือว่าไฟสีม่วงด้วย ไม่ใช่ไฟธรรมดา
Oh, there you are.
ไหน มันอยู่ไหน พี่ โอ้โห เล่นก่อนเลย ก่อนเข้าบ้านก็โดนละ Go there you are เค มองไม่เห็นตัว ขี้โกงเหลือเกิน โอเคครับ อ้อม ผ่านต้นไม้นี้ไป ก็จะเข้าบ้านคุณเจคอบได้ แต่เป็นไปได้ว่าหมีคือไอแซคเหมือนกันนะ ผมว่าไอแซคอาจจะยังไม่ตายในเรื่องไม่ได้กล่าวถึงว่าเจอศพไอแซคหรือว่าอะไรเลย ใช่ไหม เพราะตำรวจก็มาที่บ้านก็เจอแต่คุณเจคอบที่ฆ่าตัวตายไปแล้ว ซึ่งไอแซคอาจจะยังไม่ตายก็ได้ครับ
You won't stop me, kid.
โอ้โห
Look who I've got here.
โอ้พระเจ้า
Say goodbye to mommy.
นั่นแม่ฉันนี่ แกอย่ายุ่งกับแม่นะ โอ้โห อย่ายุ่งกับแม่ มันจับแม่ไปแล้ว ชาแมนก็แวบมา เอาล่ะ หลังจากนี้ นายต้องระวังตัวหน่อยนะเจ้าหนู ฉันก็สามารถปกป้องนายได้แค่นิดเดียวเท่านั้น อ้าว แล้วตูไปหาจุด save ตั้งนานมีให้ save ผมคือผมไม่ชัวร์ไงกลัวมันไม่ให้ save ก็เลยชัวร์ไว้ก่อน แล้วนั่นบ้าอะไรเนี่ย ผมต้องช่วยแม่ของผมนะ แต่ว่าถ้าหากนายตามมันไปแล้วก็ นายจะไม่มีทางได้หวนกลับคืนมาได้ เจ้าจอมมารอัตสยาน่ะกำลังรอนายอยู่ จอมมารอัตสยามีชื่อแล้วเหรอ ชาแมนนี่โบกมือ โอเคครับ แต่เราต้องลงไปอ่ะ ยังไงเราก็ต้องช่วยคุณแม่ เนี่ยเหรอ โอ้โห
Don't try to follow me, kid.
แก ปล่อยคุณแม่ เดี๋ยวนี้ จะพาคุณแม่ไปไหน เปลี่ยนฐานก่อนเลย ฐานจะหมด ปล่อยคุณแม่เดี๋ยวนี้นะ ไปไหนแล้วเนี่ย หนู อ๋อ อะไรของมันเนี่ย เขาวงกตเหรอ เอ๊ะ แล้วมันไปข้างบนแล้วมันหายไปได้ไง มันลงหลุมเหรอ ผมไม่ลงแล้วกันนะหลุมไม่อยากเสี่ยง อ่า แล้วซาวอย่างดังอะครับ ตอนนี้ดังมาก จะเล้าไปไหน เล้าหรือโคตรๆคุณแม่ผมมาแล้ว คุณแม่ไปไหนเนี่ย เอาตันแฮะ อะไรวะเนี่ย เอ้า วนที่เดิมนี่หว่า ต้องลงหลุมแล้วล่ะผมว่าไม่รู้จะไปไหน ลงไม่ได้ด้วย นี่ไงทางแอบโคตรๆอ่ะ แม่งทำทางแบบสุดๆอ่ะ ล่างแล้วกันนะ อะไรอ่ะเชือกเหรอ เอ้า <laughs> กลับมาทางเก่า เงิบสิครับรออะไร เอ้า ขอโทษได้เวลาที่วนทางเก่า แล้วเพลงแม่งหายเล้าเลยทีนี้ ก็ดีครับจะได้ไม่กดดันนะ ช่วยได้เยอะการที่เพลงไม่เร้าเนี่ย ห้องนี้เหรอ มันเป็นห้องว่างนี่ เฮ้ยมันมีทางไป ซ่อนโคตรมิดอ่ะเคถ้าไม่เข้ามาไม่เห็นด้วย โคตรเกรียน นี่สินะคือทางไปต่อแต่ว่าถ้าเข้าไปเนี่ย ก็คงไม่อาจหวนคืนมาได้แล้ว ยังไงก็ลุยกันเถอะ โอ้โอวงเวทว่ะ ใครเนี่ยเฮ้ยไอแซคเหรอหัวโล้นใช่ไหม โอ้โหแล้วจะเผาคุณแม่เราด้วยครับไฟม่วง ฟังที่ไอแซคพูดไม่รู้เรื่อง เบ่งพลังด้วยซุปเปอร์ไซย่า เอ้า รูปปั้นม่วงนี่คืออะไร ทำอะไรวะ โอ้ฉันบอกว่าให้ปล่อยแม่ของฉัน ไอ้หนู ฉันคงอยู่สภาพนี้ได้ไม่นานนะ ฟังนะ ไปเลย ตามหากองไฟและเผาไอเทมศักดิ์สิทธิ์ในกองไฟนั้น เป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ไอแซคคืนสติและลบล้างคำสาปได้ กองไฟน่ะจะช่วยหยุดปีศาจได้นิดนึง เร็วเข้าเราไม่มีเวลามากนัก เฮ้ยมาสองตัวเลยเหรอพี่โกงไปป่ะ โอ้โหพี่นี่สเต็ปโหดมากข้างบนนี่อะไรเนี่ย เอาเนี่ยนะกองไฟ เผาอ๋อกับลายข้อมือของเวนดี้เผาเรียบร้อยครับ เผาต่อ เนี่ยลูกปัดของชูมาน่า เสียงอะไรเฮ้ย ฟังที่ไอแซคพูดไม่รู้เรื่องเลยเสียงแม่งแบบแหบแห้งเกินนะ <laughs> ปกติก็ฟังยากแล้วนี่มันเพิ่มความแหบแห้ง อัลฟาเบตบล็อกเฮ้ยมันเดินเพิ่ม ตันเหรอข้างบนตันด้วยเดี๋ยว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 หลบก่อนอันแน่อย่า อย่าคิดจะได้แอมผมผมเนี่ยชื่ออะไรนะลืมชื่อละ ตัวละครเราชื่ออะไรเฮ้ยเจสเออแทบไม่มีชื่อตัวละครเลยพูดแต่ตัวละครอื่นตัวละครเราพี่เจสสุดโหดนะเจสแน่นอน เผา ตุ๊กตาหมีซันชัยแบร์อุ้ยเดี๋ยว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 ทำไมต้องขนาดนั้นน่ะ มันเพิ่มลูกสมุนมาเรื่อยๆแน่เลยตอนนี้กี่ตัวแล้วเนี่ย เผาอันนึงก็ตัวหนึ่งอ่ะอุ้ยสีม่วงนึกว่าไฟ ไม่ใช่ไฟเหรอ เดี๋ยวนะครับผมว่า สีม่วงมันคือไอ้นี่จริงดิแล้วถ้าเราเผาอีกมันก็จะมาอีกใช่ไหม เผาไป เอาละเผารูปถ่ายเวนดี้เวนดี้โอ้ รูปถ่ายเวนดี้ไหมล่ะ ไม่ถ่ายด้วยแล้วแบบนี้โอ้เผานี่ก็มาเพิ่มอีก ข้างข้างบนนี่เดาว่าตันดูก่อนเลยตันนั่นไงชัดเจน โอ้มันจะมาแล้วเผา เอาละ เผาหนังสือหมีไป ประวัติศาสตร์หมีซันชัยแบร์เผาไปเรียบร้อยครับ ต้องดูลาดเลาให้ดีครับ เดี๋ยวตันขึ้นมาจะยุ่งไหมคุณตันก็ไม่อาจแจกทองให้เราได้แบบนี้ เผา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  เอาละเผาตุ๊กตาวูดูของชูมาน่า เปลี่ยนแบตก่อน เปลี่ยนแบตก่อนโอ้โหแล้วมันอยู่ตรงนี้เลย อย่า อย่าเข้ามา อันนี้ ทางขวามีไฟป่ะสีม่วงมาเลย นี่ก็ลุกขึ้นมาอีกแน่เลย เผาไม้กางเขนของหลวงพ่อไหนบอกไว้ปกป้องเราอุ้ยมีหนามขึ้นมา เผา Resident Report วิหนามเสียบ อย่าไปแล้ว ครบยังเนี่ย เหลืออันเดียวคือ กระดาษโน้ตฆ่าตัวตายเผาอันไหนวะตรงไหนอันแรกนี่แน่เลย เผาไป ฮึบ เฮ้ยแกเห็นนี่ไหม นี่น่ะคือจดหมายลาตายของคุณพ่อของแกไง ดูสิว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้าง ดูซะว่าเขารักแกแค่ไหนเขาแคร์แกแค่ไหน ฉันรู้ว่าแกไม่ใช่ไอแซคแต่ว่าไม่ว่ายังไงฉันก็รู้ว่าไอแซคน่ะอยู่ข้างในนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตแกน่ะอาจจะไม่แฟร์แต่ว่าก็ช่างแม่งดิปลดปล่อยตัวเองจากความโกรธซะ และเป็นอิสระได้แล้วไอแซค อุ้ย อ้าว เรียบร้อยครับ ไอแซค ฉันรู้นะ ว่าที่ทำลงไปน่ะไม่ใช่นายหรอก ฉันรู้ว่านายไม่อยากทำสิ่งแย่ๆหรอกนะ ฉันคิดว่าครอบครัวของนายน่ะก็คงรู้เรื่องนั้นเหมือนกันทั้งคุณพ่อคุณแม่เข้าใจนะ ตอนนี้นายไปสู่สุคติได้แล้วไปพักผ่อนให้สบายนะ โอ้ วิญญาณไอแซค แม่ตอนนี้นายเป็นฮีโร่จริงๆแล้วเจ้าหนูเจส นายปลดปล่อยเกาะนี้จากคำสาปและ เอ้า นายทำให้ครอบครัวของพวกเรากลับมารวมกัน ชาแมนคือคุณพ่อเองเหรอ พวกเราจะจดจำเธอไว้เสมอนะ สำหรับสิ่งที่เธอทำในวันนี้ อ๋อคุณเวนดี้ก็มา กลับบ้านกันเถอะไอแซค อ๋อ แล้วไอแซคก็กลับบ้านอย่างมีความสุขครับสุดยอด แม่ดีใจนะที่ลูกปลอดภัยอ่ะผม <laughs> ผมว่าเจสต้องเป็นคนพูดดีใจที่แม่ปลอดภัยนะครับแม่โดนจับไปอย่างเดียวเลยให้ลูกจัดการทุกอย่าง ในที่สุดเราก็รอดมาได้นะครับคุณแม่เราทำได้ แม่รักลูกมากนะเจสและก็แม่ขอโทษที่ โอ้พระเจ้าอยู่นี่เองเหรอ คุณพ่อก็มา ทำไมไม่กลับบ้านล่ะเนี่ย เธอคงไม่อยากรู้หรอกนะ รู้ไหมว่าฉันเป็นห่วงพวกเธอมากแค่ไหนเนี่ยทุกที่พวกเธอไม่กลับบ้านเนี่ยคิดอะไรกันอยู่เนี่ยฮะ ฉันรักเธอนะรุยส์และเธอด้วยเจส พวกเธอน่ะมีความหมายกับฉันมากนะ ฉันน่ะไม่ปล่อยพวกเธอหายไปไหนหรอก โอ้คุณพ่อนี่โผล่มาแบบตำรวจไทยมาตอนจบแล้วมาพูดหล่อๆไม่ได้มีบทอะไรเลย ฉันก็รักคุณเหมือนกันค่ะ เอาละกลับบ้านกันเถอะ นี่แหละช่วงเวลาของพวกเราแล้วโอ้โห ตัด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  บ้าเอ้ยเกมนี่มันผ่านยากชิบเป๋ง อ้าวกลับมานั่งเล่นเกมอยู่บ้านนะ เฮ้อทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมห้องมืดเหรออย่าบอกนะยังไม่จบอย่านะ อ๋อ What the fuck เฮ้ย ขนลุก จบงี้เหรอ
Sunshine time.
อุ้ย เฮ้ย มีการขอบคุณทุกคนที่เล่นซันชายแบนแล้วแล้วฉากจบเองคือมีหมีอยู่ที่บ้านของเจส ยังไงวะเนี่ย มันจะสื่อว่าไงครับหมายความว่าเราช่วยครอบครัวของไอแซคได้ก็จริงแต่ว่า เรายังไม่อาจกำจัดปีศาจร้ายไอชื่ออะไรก็ <laughs> ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วไปได้ใช่ไหม ที่เป็นปีศาจร้ายวิญญาณปีศาจร้ายยังไม่โดนกำจัดไปนั่นเอง อืม ผมเดาว่าอย่างนั้นนะ งั้นหมายความว่าเกมนี้ก็มีสิทธิ์ทำภาคต่อได้นะครับแม่ คิดมากเลยจบแบบนี้ แต่ก็ ช่างมันไปก่อนแล้วกันครับสำหรับ ไอ้ปมที่คาไว้แต่เกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่สนุกดีเลยครับชอบเกมนี้มาก มีพี่คนหนึ่งที่ผมชื่นชอบเขาชื่อว่าพี่คุณเขาครับเขากล่าวไว้ว่า จริงๆลึกๆแล้วเนี่ยคนเราไม่ได้อยากทำร้ายใครหรอกครับไม่มีใครที่อยากทำอะไรไม่ดี การที่คนเราทำไม่ดีเนี่ยเพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเองถูกทำร้ายนั่นเองเช่นเดียวกับไอแซคในเกมนี้แหละครับก็ ขาดความรักจากคุณพ่อนั่นเองเลยทำให้ ฉากที่ไอแซคไปฆ่าคนนะครับที่มีคนนั่งอยู่ที่แคมป์เยอะๆเพราะไอแซคอาจจะคิดว่า ถ้าหากไม่มีคนอื่นแล้วก็คุณพ่ออาจจะหันมารักตัวเองบ้างอะไรอย่างนี้ก็เลยไปฆ่าคนอื่น แต่จริงๆแล้วมันเป็นวิธีการที่ผิดนั่นเองทำให้เกิดเรื่องแย่ๆขึ้นมา ทำให้ปีศาจเข้าครอบงำไอแซคจนได้นะ แต่สุดท้ายแล้วไอแซคก็ได้กลับเข้าไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ สามคน บนสวรรค์เรียบร้อยครับแหม ก็ถือว่าจบ happy ระดับหนึ่งนะ แต่ แต่ขนลุกฉากจบของเจสเนี่ย มีหมีได้ไง รอดูว่าหลังเพลงจบจะมีอะไรไหม ผมว่าไม่มีแล้วมั้ง หรือจะมีเซอร์ไพรส์ซันชัยแบร์วิ่งมาฟันเนี่ย แม่งยืนยิ้มอยู่เนี่ย แต่จริงๆตุ๊กตาหมีตอนท้ายอะครับ เราเผาไปแล้วนะ <laughs> คือมันเป็นตุ๊กตาหมีที่เราเผาไปแล้วอะแล้วมันกลับมานั่นหมายความว่า เรายังไม่ได้ทำลายคำสาปของไอ้ซันชัยบิ๊กแบร์อะไรนี่เลยนะ ยังมีอยู่ครับ หมายความว่าชูมาน่าอาจจะยังไม่ตายด้วยนะที่มันนอนอยู่เนี่ยผมว่าโอ้โห เรื่องราวลึกลับเหลือเกิน ขอบคุณครอบครัวของพวกเราด้วย ก็ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเช่นเคยครับ ขอบคุณมาก ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีผมตอนนี้นะ อย่าพยายามทำสิ่งบ้าๆกับผู้คนที่บ้านนะจ๊ะ มีการเตือนด้วย นั่นแหละครับ เล่นเกมจบแล้วก็ไปข้างนอกบ้าง <laughs> มีการเตือนด้วย โอเค ก็จบจริงๆแล้วครับ ขอขอบคุณทุกคนมาก สรุปไม่มีหมีวิ่งเข้ามาแทงตอนท้ายนะ เจอกันครับผม เจอกันในเกมหน้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ นี่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ภาพไม่ได้สวยงามอะไร แต่ว่า เนื้อเรื่องแล้วก็การดำเนินเกมนี่ ถือได้ว่าเจ๋งเลยนะผมว่าเกมนี้ เป็นอีกเกมหนึ่งที่พิสูจน์ว่าเกมไม่ต้องภาพสวยก็สนุกได้ครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย